จบแล้ว
จบไปแล้ววู้
ทุกคนเสียอาการมาก
เธอมัน
เฮียอัดแน่นตั้งแต่ต้นจนจบ
วันนี้คืออยากเห็นตัวเองมากหนัก
จริง หนักเขาบอกเลยว่าหนักขอขออภัยด้วยถ้าเกิดเกิดอาการเกร็ง
ทุกคนต้องถอดไมค์ออกเลยเพราะว่ากลัวน้องรำคาญอ่ะ
ใช่ฉันก็พยายาม
กรีดดังไปหน่อย
ฉันพยายามกรีดแบบไม่มีลมแบบ
ทุกคนไม่ไหวเลยโคตรน่ารักแบบ
ดีมาก
ทุกองค์ประกอบถึงว่าอีเตอร์จะตาย
ถือว่าอีเตย อีเตยแบบ คือพี่เตยอะไปไม่ไปเที่ยวแล้วก็นางดูก็ดูก่อนแล้วนางก็หมดไลน์
เออเที่ยว แล้วก็มานางก็มาติดปอยปอยไว้ว่าแบบว่า
ปอยปอยติดปอย
เดี๋ยวว่าพวกมึงต้อง
เออ
พวกมึงต้องตายแน่นอน
ตายกันแน่
แล้วก็ตายจริง
โห
ดีที่ยังรอดมาจนถึง recap
โห นี่กล้าพูดเลยว่า ไม่ว่าจะดูคนเดียวหรือดูยังไงนะซีรีส์ทำงานมาก
แม่งเขอะ
ยิ่งดูกับเพื่อนคือไม่เหลือดีเลยอะ
มันไม่เหลือดี
ทุกคนเขินมากแล้วมันแบบ
มันเกิดอะไรไม่รู้ตายห่า
ธรรมชาติธรรมดามากเลยเนาะ
เออ มันไม่ต้องแบบหรูหรามันไม่ต้องมีอะไรเยอะแต่มันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกของตัวละครที่ออกมา แล้วก็ผ่าน activity ในชีวิตประจำวันง่ายๆ
มันเหมือนก็เป็นเรื่องเดิมๆมันอาจจะเป็นคล้ายๆเรื่องที่เราเคยเห็นมาแต่แบบเขาเอามาปรุงใหม่เอามานำเสนอแบบก็เขินอยู่ดีอ่ะในสไตล์เขาเนาะ
มึงมันน่ารักมากเลยอะ
อืม
เออความย่อยง่ายของมันแหละคือคือจุดเด่น
นี่คือสิ่งที่เราต้องการเออใช
จุดเด่นของเรื่อ่งนี้ที่ฉีกกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลยอะ ด้วย character ของน้องๆด้วยแล้วก็ด้วยเส้นเรื่องมันที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากแต่
เออ
อืม
มันขายความน่ารักและความเป็นธรรมชาติของทุกคน
ขาย friendship ด้วยเนาะส่วนผสมของความรักกับ friendship มัน
ใช่ซึ่งแบบ คนดูต้องการแค่นี้จริงๆนะเว้ยดีใจที่ จี เอ็ม แบบมาถูกทาง
เออมองเห็น
เรากล้าพูดจริงๆจริงๆว่าเราไม่ได้รู้สึกเสียอาการแบบเนี้ย
สิ่งที่เองแบบเก่งอะ มานานมาก
มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ใหญ่ๆด้วยซ้ำนะ
ใหญ่ๆเราคิดว่าใครที่เป็นแฟนช่องน่าจะพอคิดออกว่าว่าเราเสียอาการกับเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง่เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราคิดว่าเสียกันมากที่สุด
น่าจะรู้ ใช ที่สุดเลยบอกเลย
แบบไม่เหลือดีทุกคน
เป็นความรู้สึก
คือ กรี๊ดจนแบบจะตายนะเมื่อกี้
เออ จะตายจริง
เฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบโหมันทำงานมากหนึ่งคือ dialogue มันธรรมชาติ
ใช
ๆ
มากอันนี้คือ
่
อืม
ชื่นชมแบบทุกๆครั้งเลยเรารู้สึกว่า ความเป็น dialogue เนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกอินมากอะคือมัน
มันเหมือนเพื่อนกันคุยกันจริง
ใช่มันคือแบบน้องพูดไอ้เหี้ยเรายังรู้สึกว่ามันเข้าปากน้องเลยอะคิดออกปะคือมันเป็น
คือมันคือเรื่องจริงเออเออ character ของตัว
มันเป็น character ที่
ๆเด็ก
ละคร
เด็กๆเด็กๆคุยกันเป็นเรื่องที่แบบมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วการตกหลุมรักการที่เรากล้าบอกความรักของความความลับของเรากับใครการที่มี
วัยรุ่น
comfort zone ให้เราได้
อืม
ใช
พูดได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมาหมดเลยแล้วมิตรภาพเขารอบๆมันน่ารักอ่ะมันน่ารักมากกับการที่แบบสมวัยด้วย character มันแล้วก็ทุกอย่างที่แสดงออกมาคือมันเป็นความรักที่
่ ชอบมาก อืม
เรา relate ได้อะ
อืมมันมีทั้งมิตรภาพมีทั้งอะไรแบบมันดี
เออแล้วมันเนาะมันพาเรา
อืม
มาก
ย้อนกลับไปแบบเฮ้ยมึงน่ารักมากอะไรเงี้ย
อืม
เออดีใจกับน้องๆทุกคนเลยนะแล้วก็ดีใจกับค่ายด้วยเรารู้สึกว่าจริงๆ จี เอ็ม เอ็ม เองก็ทดลองมาหลากหลายรูปแบบ
หลักเออ
แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งในใน
จุดแข็งของเขา
จุด
สิ่งที่
เลยเนาะ
แข็ง
สามารถการันตีได้แล้วว่า
เขาทำ
ถ้า
เขา
ถูกเนาะ
คุณ
ทำได้อะ
มาถูกทางอ่ะคุณจะได้รับการตอบรับแบบนี้น้องเฟมัสมากจริงจริงๆนะวันที่เราอ่านนี่คือวันที่น้องขายบัตร
ทาง นะ ขายบัตร
แฟนมีต
วันแรกก็คือกี่นาทีเต็ม
คือทุกคนเราอ่ะไม่ว่างไปเสียดายมากตอนนี้ระหว่างที่นั่งดูคือ
ใช่
ทำไมหรอไม่
อยากไปมากเลยอ่ะ
จริง พอแบบว่าได้นั่งฟังเพลงฟังแล้วโอ๊ยบัตรเออ
เออแล้วพอวันที่เขาจัดอ่ะเห็นแล้วแล้วแบบนั่งคุยกันมึง
ทำงา
เออไปไม่ได้อ่ะดีใจกับน้องๆจริงๆดีใจกับทุกความสำเร็จของเขาเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจกับเขาเพราะเราเห็นความตั้งใจในงานมากๆเราเห็นจริงๆนะเรารู้สึกว่าเขาพยายามกับทุกๆอย่างเลย
น เออ อืม
เนาะ
เออเขาตั้งใจกับมันมากๆแล้วแล้วมันก็ตอบแทนคนดูมาได้แบบจริงๆจริงๆเออคือเรากล้าพูดว่าเราเป็นหนึ่งช่องที่อะไรที่ดีเราเราอวยสุดใจเลยนะอะไรที่ติเราก็ติจริงๆใครที่ตามช่องมาจะรู้ว่าเราไม่ได้อว้ยเป็นวักเป็นเวรไปอย่างเดียวนะอะไรที่ดีคือเราพร้อมอวยเต็มที่จริงๆเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่เรากล้าพูดเต็มปากเต็มคำกล้าบอก
สะสมจริงๆอืม ใช่ ก็จะรู
ดีมากดี
ทุกคนน่ะ
ใช่ว่าให้ไปดู
มาก
เออถ้าเกิดมีใครมาถามเราว่าเฮ้ยดูอะไรดีมีซีรีส์วายอะไรแนะนำบ้างไหม
อืม
เรากล้าพูดเรื่องนี้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรากล้าพูดแบบกล้าพูดจริงๆอ่ะขอบคุณมากเลยที่เออทุกทุกอย่างที่เขาตั้งใจเราเราเห็นมากมันมีความแบบไม่มีจุดจับผิดอะไรให้เรารู้สึกว่ามันแบบต้องเอามาติเลยคือมันลื่นไหล
เนาะมันมี
มันเป็นเป็นเป็นความคิดถึงจี
มาก
เอ็ม เอ็มที่แบบเราคิดถึง จี เอ็ม เอ็มในรูปแบบนี้มากๆแบบ
อืม จริงด้วยความเด็กๆในค่ายเขาด้วยความแบบเฟนเขาเรียกว่าอะไร
เออใช่ เคม
เคมีความ
ีความ fresh ของ
fresh ของของนัก
เออเออ
เด็กๆอ่ะ
แสดงคือมันเป็นงานพิสูจน์เลยนะว่า
ทีมเขายังแกร่งด้วย
น้องๆอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องขายแค่คนที่มีชื่อเสียงมาก่อนอยู่
เออใช่
ใช่
แล้วนักแสดงหน้าใหม่ก็สามารถชนะใจคนดูได
จริง
้
ชนะแบบบอกเลยว่าแตก
ชนะแบบแตกชนะแบบแตกทุกคนอืม
แล้วไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ character หลักนะ
ค่าหมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดทุกคนเอาตรงไหมอันเนี้ยส่วนตัวคือเอ็นดูน้องๆทุกคนแบบแบบน้องฟ
ทั้งหมด อืม
แล้ว
อร์ดสตา
โย
งค์วินโยอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำให้เรารักทุกทุกตัวเคมี
มินนี่
จริงเรารู้สึกเราเรารักเรารักทุกคนมาก
ตัวละครแก๊งเพื่อนของเขาหมดเลยอะ
จริงเราชอบถึงความเป็น family ตรงนี้เนาะ
ใช่ family ของเขาอ่ะ
ความที่มันเข็นกันไปแล้วมันทุกตัวละครมันมีน้ำหนักมีความสำคัญกับเรื่อง
อืม
อืม
เออเราชอบมากเลยที่มันมีเส้นเรื่องของ love line มาควบคู่กับเส้นมิตรภาพตลอด
ใช่เขาไม่
ใช
ที่มันแบบ
ไม่ทิ้งทุก
่
แล้วมันก็ balance กับความฝันการเรียน
ตัวเลยอ่ะ
ครอบครัวอะไร
ครอบครัว
ความ
อย่างเงี้
อะไรในน้ำหนัก
ท้าทายใน
ยเออ
ที่แบบ
ชีวิตมัธยมอ่ะ
มันเลยรู้สึกว่ามันมันมันครบรสในแง่ของว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งจะให้เราได้นอกจากที่จะให้ความความฟินความจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอย่างอ่ะ
เนาะ
part ครอบครัวก็มีเข้ามามิตรภาพก็มีเข้ามาความฝัน comedy อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันเต็มเปี่ยมไปด้วยมวลอารมณ์ที่ทำให้คนดูรู้สึกมีความสุขกับการได้ดู
อืม ครบรส
อืม
คือหนึ่งสัปดาห์ การที่เรารอเรารู้สึกว่าแบบ
มันคุ้มค่ากับการรอคอยมาก
ทุกคน
มันมันแบบมันตั้งใจรอว่าวันไหนกูจะได้มาอัดกับเพื่อนวะวันไหนกูจะได้ดูอีกวะอะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่เป็นเรื่องที่เราตั้งตารอกันทุกสัปดาห์จริงๆ
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
แล้วเราก็รู้ว่าแฟนช่องตั้งตารอเหมือน
ใช
ใช
กัน
่
่
แล้วคือแบบตอนเนี้ย อี พี เก้าแล้วว่ากราฟยังไม่ไม่มี drop คือ
ยังไม่หยุดเลยอ่ะ
มันจะ
พุ่งแบบ
เธอแต่ อี พี เนี่ยนะฉันแบบ
พุ่งขึ้นมาก
ฉันปวดแก้มมาก
จริง
ๆดีมากแง
เนาะ
เรือของฉันที่ฉันสังเกตมาตั้งแต่ต้นน่ะ
น่ารัก
เธอมาถึงวันนี้ฉันรู้สึกแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะ
น้ำตาจะไหลแม่แบบ
เราชอบ dialogue เขามากเลยนะ
ใช่ dialogue ดีเรารู้สึกแบบ อยากจะแบบอย่างนี้จริงๆแบบเฮียคือ
เออ จริง เราชอบที่เขาแบบเออกูพร้อมที่จะลองอ่ะ
มันออกมาเป็นเวนี้ ใช่
มึงก็สอนกูดิ
แล้วแบบแล้วแล้วแบบ
เออ
เออ
สิ่งที่พูดอ่ะมันคือ character ของตัวละครจริงๆอ่ะ
เด็กผู้เออ
มันมันไม่ใช่แบบว่ากูก็รักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่มันเป็นตัวละครมันเป็น
อืม
character ของซาวของวินที่ตัวละครเขาจะพูดออกมาแบบเนี้ย
ถูกคือมันจะตลกถ้าอยู่ดีๆคนเรามันจะคลิกกันเลยเพราะว่ามันตีกันมาตลอดเวลาที่หรอก
อืม
ใช่เออ
ปะ แล้วมันเป็น feel เมชนเมะด้วยมันเป็น feel แบบเป็น feel ที่แบบเด็กผู้ชายอะต่อยตีคิดออกปะคือตีกันมาตลอดแล้วแบบ
ใช่ เด็กผู้ชายอะ แต่เรารู้สึกว่าเออดี
เอออยู่ดีๆคือถ้าเกิดแบบมันจะแบบมองตาแล้วรู้ใจกันเหมือนคู่แรกเลยอะมันก็จะแบบนิดนึง
เออมันเออ
ใช
ไงแต่เรารู้สึก่ว่าเออมันเป็นเคมีที่น่ารักมากแล้วแบบไม่ประดักประเดิดอะ
ใช่แล้วพอ
คือการค่อยๆเติบโตของความสัมพันธ์มัน
อืม
make sense กับการที่
เพราะเราเห็นมาตลอดอะเนาะ
ใช่แล้วเขาค่อยๆมาตัดสลับกับสิ่งที่เรา
เราเล่ากับ
ใช่เรา flashback กลับไปว่าเออความสัมพันธ์อะ
กู
ตั้งแต่ตอนไหนค่อยพัฒนาขึ้น
มันค่อยๆแบบ
มันเริ่ม
แล้วมัน
เนาะ
จากตรงนี้
พัฒนาได้จริงๆมันมีคนที่แบบเฮ้ย
เป็นอย่างนี้จริงๆ
ตกหลุมรักได้จริงๆอ่ะ
เออแค่แค่ฝนตกกับมึงเกาหลีวะอันนั้นนะ
มึงเกาหลี
เกาหลี
หลีมาก
มาก
เอาแบบเอาแบบไปอยู่ขนาดแค่นี้ไม่เปียกละกู
อะไร มึงมีใครมาทำกับเราอย่างนั้นเราไหวเหรอเราก็ตายป่ะ
กูพกล่มตลอดแต่กูก็กางคนเดียวตลอด
เออแต่นี่ขออวยอย่างหนึ่งคือการทำซีซีรีส์แบบทุกตัวละครแบบเด็กมันทำให้เรารู้สึกว่าเด็กที่เรากำลังดูหรือน้องๆ character ในละครอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆก้าวข้ามผ่านถึงความที่แบบเขาไม่มีคำถามนะมึงชอบผู้ชายเหรอแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เคยเห็นมาเราก็ดูกันมาเยอะนึกออกปะมันก็จะเคยมี
อืม
dialogue อะไรแบบนี้มาสมัยก่อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กแม่งมันคืออีก gen หนึ่งที่มันก้าวข้ามผ่านทุกๆอย่างมาแล้วคือ
ใช่
อืม
มันไม่มีคำถามเกี่ยวกับว่าแบบ
หมดทันสมัยซึ่งใช่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วทุกคนไม่มีใครมานั่งถามมาคิดหรอปะ
เออ มึงชอบ เออใช่แบบเฮ้ยมึงชอบมึงชอบมึงชอบตั้งแต่เมื่อไหร่วะอะไรเงี้ยคือซีน
ก็แค่ถามว่าความรู้ความรักมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แค่นั้น
ใช่ซีนริมทะเลนะน่ะตัวกันกับซาวอ่ะเราชอบที่สุดเลยอ่ะแบบพอมานั่งคิดแบบเอ้ยเฮียมันดีจังวะกูแค่มีเพื่อนคนนึงที่แบบให้กูได้พูดให้เราได้แชร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีแรงที่จะไป
น่ารักมาก อืม
สู้ต่อไปเออ
ทำอะไรต่อแล้วนะ แบ
เนาะ
คือแบบว่าแค่เรามีคนรอบตัวหรือว่าเพื่อนในกลุ่มที่พร้อมจะ
บดีจริงอ่ะ
support พร้อมจะให้กำลังใจเราอะเรารู้สึกว่าแค่เนี้ยนึกออกไหม
อืม
คือแบบแกเพื่อนบอกว่ามึงก็ต้องลุยดิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม support เพื่อนเออ
เออ กูจะพายกูเป็นหัวหน้าเรือให้มึงเองกูแบบ
น่ารักมาก
อะไรแต่ ก็ดีแบบว่าแบบคอย support เพื่อนแต่ว่าแบบเวลาที่เกิดเหมือนเพื่อนทำอะไรที่แบบว่าอาจจะไม่ถูกแล้วก็คอยบอกแนะนำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่
เอง
และอย่างหนึ่งนะการที่แบบ แล้วแบบว่าเปิดตัวบอกว่ากูยังคบกับไอตินเลย
เออ ดีเนาะตอนนั้นดีมากเนาะ
น่ารักมาก กี้เกือบตายนะ
เออกี้กับตายนะ
คือรู้สึกว่ามันน่ารักตรงที่แบบตินเองมันอยากเปิดตัวมาโดยตลอดคิด
เนาะ
ใช
ออกไหม่ แล้วแล้วมันแล้วมันก็เหมือนให้เกียรติน้องมาตลอดว่าแบบว่าเอาที่น้องพร้อมเพราะว่า
อ่ะอันที่พร้อม
พร้อม
ข้อจำกัดมันเป็น condition ของ
เยอะ
เยอะ
ฝั่งนั้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแววตาแล้วเขาดีใจจริงๆอ่ะ
เออ
แต่นี่ก็เป็น step การเริ่มต้นที่แบบเนาะดีใจ
ใช่ค่อยๆแบบแค่ได้บอกคนนึงอ่ะคือ
คนมันดีใจแล้วนะเว้ยเออ
มันมันมันดีใจมากทุกคนมันดีใจแค่มีคนมารับรู้เรื่องของเราอะเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูบอกมึงเดี๋ยวกูบอกมึงถ้าเกิดกู
ว่า
ให้มีให้มีก่อน
คบถ้ากูมีก่อนถ้ามีก่อนเดี๋ยวกูบอกแน่ทำคลิปแถลงพี่เต้ยมีแฟนแล้วจ้าอย่างเงี้ยเออ ทำคลิปแถลง
ไลฟ์เลยไลฟ์เลย
ไลฟ์
เอาแฟนมานั่ง
ไลฟ์เลย เออ
หาก่อน
เออเหนื่อยใจ นะคะทุกคนน่ารัก
ชอบมาก
ชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือความสมวัย
เนอมัน
ซีนมันแบบ
ดีเนาะเขาเขาเขา
เออไม่ต้องมาขายอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย
เอออะไรขนาดนั้นน่ะ
เนาะด้วยแบบความเป็นมัธยมอะไรเงี้ยมันดูน่ารักกำลังดีอ่ะจริง
อ่ะทุกคน ใช่ สมวัยสมวัย
ทำกัน
เนาะ
คือ
บ้านดีทำกันบ้านดี
มึงเขาจุ๊บกันขนาดคือกูจะตายค่ะ
เธอเขินมาก
เขินมาก
ไม่เคยมีอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเราไม่ได้บอกว่าการมี เอ็น ซี มากน้อยดีหรือไม่ดีนะอันนี้อันนี้กล้าพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในสไตล์ของเรื่องสไตล์การเล่าก็แล้วกันเนาะ
เออใช่ อืม
เออ
เราว่ามันมันเออมันไม่ได้มีการเปรียบเทียบหรอกว่าซีรีส์ที่ดีจะต้องไม่มีหรือไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่สไตล์และช่วงวัยของตัว
วิธีการบอกเล่า มีอันนี้เท่าไหร่ มัน บริบท
ใช่
ใช
ละคร
มันอยู่ที่บริบทของซีรีส์มากกว่า
ใน่เรื่อง ใช่ด้วยความที่เรื่องนี้มันเล่า
วัย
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 มัธยม
มัธยมอ่ะเพราะฉะนั้นคือแค่นี้คือมันพอเหมาะพอดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆแล้วแบบ
มัธยม ใช่ใช
อย่างงู้นอย่างนี้คือมันไม่ใช่นะเออ
่ มันมันไม่มันไม่มันบาร์มันเอาเงื่อนไขมันเทียบกันไม่ได้
ถูกมันคนละ category กันอืมซึ่งแบบอันเนี้ยตอบโจทย์เรารู้สึกว่าผู้กำกับเองเขาก็ตั้งใจกับการที่
ใช่ค่ะ ให้มัน
ทำให้ซีน love scene หรือ love line ของเรื่องเนี้ยมันค่อยๆเติบโตจริงๆในระดับที่
อยู่ในระดับนี้เออ
มันน่ารักอะมึงมันไม่เหมือน
แล้วมันแล้วแล้วมันเห็นถึงพัฒนาการความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยอะคือื
อ ม
จากเริ่มต้นจนมาถึง อี พี เก้าเนี่ยคือความสัมพันธ์ของตัวละครอะมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
อืม
และเขาก็เขาก็ค่อยๆให้รายละเอียดของการมี love line ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นถึงความสัมพันธ์ถึงความรู้สึกของตัวละครที่อ่ะมันรักกันมากขึ้นแล้วการแสดงออกมันก็ต้องมากขึ้นตามแต่มันก็ยังอยู่ในน้ำหนักที่พอเหมาะพอดี
อืม
ใช
กับ character ของตัวละครแล้วมันก็เข้ามาในไทม์ไลน์ที่มันเหมาะสมถูกต้องแล้วมันมัน
่ ใช่
อืม
ไม่ได้ถูกยัดเยียดว่า
อืม
จะต้องบังคับให้รักกันจะต้องแสดงออกกันอย่างโจ่งแจ้งโฉงฉางอะไรอย่างเงี้ย
ไทม์ไลน์ก็ดี sequence โอเคหมดเลยอะ
ไม่มีเลย
อื
แล้วแบบลำดับไทม์ไลน์ของเรื่องอ่ะมันก็เลยพอเหมาะพอดีไปซะทุกอย่างแล้วเขาก็ให้น้ำหนักกับตัวละครทุกตัวอย่าง
ม
เนาะ
แบบอย่างแบบอย่างแบบตัวที่แบบว่าเป็นแก๊งเพื่อนที่ support อะไรเงี้ยตัวนักแสดงสมทบอย่างเงี้ยเขาก็ยังให้ซีนได้มีโชว์เต้นอย่างตัวทิวก็คือมีฉาก comedy ที่เป็น
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงนะ
เออเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดขายคือรู้สึกว่าตัวทิวอ่ะเป็นเป็นคนที่เวลามาแล้วจะทำให้เราจำว่าอยู่มาแล้วอยู่มีซีนให้เราจำอยู่มีเสน่ห์กับซีน
จุดเออเอกลักษณ์ของทิว ใช
comedy ของ you มากเลยอะ
่
มาก
แล้วคือเรากล้าบอกว่าเขาเป็นหนึ่งใน
มาก
key หลักของเรื่องเหมือนกันนะโอ้เป็น main อะ
เขาเป็น main เป็น main character ทุกคน
เออ ใช่
น่ารักมากคือเรื่องเนี้ยนักแสดงไม่ได้เยอะนะแต่เอาอยู่มากแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
เออ ใช่
เอออันนี้คือการการันตีได้เลยว่าแบบอะไรที่มันมาถูกทางมันจะเห็น
อืม
เห็นโดยเนื้องานโดยที่เราเองอ่ะก็ไม่ใช่จะต้องมาพยายามหาทางอวยมันแต่ว่าแบบทุกคนก็เห็น
ก็มันสมควรจริงๆมันเหมาะสมมันถูกต้อง
คิดออกปะ คือทุกคนเห็นมันมัน approve ด้วยงานอยู่แล้วเราให้กำลังใจมากๆเลยนะเรารู้สึกว่าแบบผู้กำกับเก่งมากปรุงอร่อยจริงๆคือทุกเบรกอ่ะมันไม่มีการ drop เลยนะเขาดีไซน์แม้กระทั่งทุกเบรกให้มันทิ้ง hint อะไรไว้อะไรไว้ให้เรารู้สึกว่า
ใช่
เออ
มันน่าติดตามอ่ะมันมีการแบบ
ขึ้นลงขึ้นลงเป็นเป็นเวฟนะ
เออมันมีการแบบมันเออจริงๆคือเรื่องราวมันไม่ได้มีอะไรคือเส้นเรื่องหลักของเรื่องนี้คือ
แล้วก็พอจะรู้อะเนาะ
เด็กม หกที่จะไปแข่ง Hot Wave จบคือมีแค่นี้แต่เขาขยายมาได้ถึงขนาดเนี้ยทุกคนแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันแบบมัน
อืม
make sense กับกับเรื่องราว
อืมกับ
จริง
อืมกับเรื่องราวทั้ง
เออแล้วมันก็เป็นแนว comedy ที่แบบน่ารักพอเหมาะพอดีอ่ะ
โหยหา
จังหวะช็อตคือคือเราว่าทำได้ดีมากแบบจังหวะ
เอออะไรที่มันแบบเนาะ เล่าง่าย
comedy เขามาแบบ
ต่อเขาไม่ได้ดีมาก
ใส่เข้ามาในจังหวะ
นักแสดงดีมาก
เนาะจังหวะดีอ่ะคือ comedy ถ้าเกิดจังหวะไม่ดีก็คือแบบอย่าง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 ตัวของพี่ยักษ์อ่ะเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากกับการที่เขาปล่อยมุกแป๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ โอ้ เขาเขา improvise เก่งมากเลยนะ
เออ
เก่ง
จริงเลิศนะ
ผู้กำกับเก่งด้วยเลือก
เนาะ
best scene มาดีจริงๆนะซีนที่ออกไม่มีอะไรที่เราติดเลยอะรู้สึกว่าเออมันมันทำให้น้องๆมีเสน่ห์ด้วยคือทุกอย่างที่เขาทำมันก็เนาะธรรมชาติคือสังเกตเห็นเลยว่ามันมีการแบบเออมี
อืม
improvise เยอะมีการปล่อยหลายๆ cut อะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม ปล่อยไหลปล่อยไหล
น่ารักอะมึงคิดออกปะคือมันแบบ
แต่มันเป็นจังหวะที่ perfect จริง
ใช่มันเป็นจังหวะที่เอออยู่แล้วมันพอเหมาะพอดีทุกอย่างมันก็เลยกลมกล่อมเราเองคนดูก็เลยแบบมีใจจะรอทุกคนคิดออกไหม
แล้วไม่ผิดหวังจริง
แล้วดีใจกับน้องดีใจกับน้องมากๆเลยที่แบบประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็แบบ
ๆนะได้รางวัลรางวัล
ใช่แล้วก็แบบมีการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นงานที่สามารถ
งานเงินต่าง พิเศษ
approve ตัวเขาได้อ่ะ
เป็นอยู่ในพอร์ตเลยอ่ะเออ
เออทุกคนเด็ก จี เอ็ม เก่งจริงร้องเพลงพอทุกคนงงปะ
จริง
งงมากคือเป็นซีรีส์ที่
เพลงเยอะเพลงดี
นอกจากเส้นเรื่องสนุกแล้วเพลงเพราะ
เพลงเพราะมาก
เพราะมากเลยอ่ะเสียดายอยากไปดูงานมากเลยอ่ะเออใครได้
อืม
จริง
ไปยังไงก็มาเมามอยกันได้นะทุกคน
เสื้อผ้าก็น่ารัก อี พี เนี้ยอยาก F ชุดน้องฟอร์ดใส่อะ
จริง โคตรน่ารัก
น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดคือเด็กทรงของหมี
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เสื้อน้องวินก็น่ารัก
เสื้อ
น่ารักทุกคนเลยเรารู้สึก
เออ
คาแรค
ว่าเขาก็
แม็ก mix and match หลายหลายแบ่รนด์เนาะ
ใช ให้ให้ให้มีการแต่งตัวที่เป็นสไตล์ของ
ของของตัว
อืมฉันชอบเอียมมาก
อืม ของตัว character
ซาวซาวดีมากหล่อทุกอาทิตย์เลย
หล่อจริง
น้องสตาง
โอ้ย
สตางค์หล่อจริงมี character มากรู้สึกว่างานสายตาเขาได้ทุกคนเลยอะแม่ไม่ไหวแล้ว
ใส่เออ
จริงยิ่งยิ่งยิ่ง
ไม่ไหว
สายตา
ยิ่งเวลาพอเข้าคู่กันอะ
แล้ว
โอ้
อย่างคู่คู่ซาวินอะไรเงี้ยสายตาที่เขาแบบฉากที่เขาบอกแบบจะเรียนรู้กันอะแบบโอ้โหสายตาดีมากแบบแล้วอย่างแล้วพอฉากแบบตอนสุดท้ายตอนที่เอากระดาษปิดจะจุ๊บกันอะก็แบบโอ้โห
เขาใช้สายเออ ไม่อยากเห็นตัวเองมากเลยเนาะว่าบอมาก
แล้วแบบ แล้วแบบ เจมีไนน์กับโฟร์ก็คือแบบ
เงาเงาว่า
เงาเงา
ถ่ายรูปจิ้มแก้ม
โอ้ย
มึงน่ารักแบบมากทุกคน
จริง
fulfill มากเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณตัวเองขอบคุณแฟนช่องทุกคนที่
อยู่รอคอยพวกเรา
เออ
ที่เข็นให้เรา
มามาเออที่เขียนให้
ทำเรื่อง
จริง
เราทำเรื่องนี้
นี้ เราดีใจมากแล้วก็แบบขอบคุณทุกอย่างเลยอะ
โดนเข็นหลังบ้านนะบอกเลย
โดนเข็นหลังบ้านโดนเข็นหลังบ้านเออแบบเราขอบคุณมากคือแบบ
โดนเข็นหลังบ้าน
ตอนแรกเกือบจะไม่ได้ทำแล้วทุกคน เพราะว่าคิวช่วงที่ซีรีส์จะ on อะ
จริง มันแน่นมากตอนนั้นน่ะ
on ไปแล้วสอง
สอง
สอง
ตอน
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 แล้วเรายุ่งมากตอนนั้นแล้วแบบไม่ไหวละ
เป็นการซูครั้งแรกแรกๆเลยไหมติดขัดไปหมด
เออแต่เราจำได้ว่าแบบมีแต่คนแบบพี่คะ
ต้องทำนะคะ
เออพี่คะมานั่งดูก็โอเคได้ หลังจากนั้นก็คือแบบ ขอบคุณตัวเอง
ข้างรักแบบจะมีอยากมีคนข้างรักแบบนี้บ้าง
เออเป็นหนึ่งในเรื่องที่ ทำให้เรามีใจจะมาถ่ายทุกสัปดาห์
ใช
ขอบคุณแฟนช่องมากๆนะคะ
่
ใครที่แบบเป็นแฟนเรื่องนี้เหมือนกันเนาะก็ตามมาเมามอยกันได้เสมอนะ
ใช่
ใครไปดูแฟนมีตมาเมามอยกันด้วยนะ
คะ
เออมาเมา
คะ
ใช่มาเมามอยกัน้ได้อยากดูมาแห่ดีใจ
มอยได
เออ
ที่น้องได้เพิ่มรอบดีใจทุกความสำเร็จความเฟมัสนี้นะคะแบบ
ใช่
ขอให้น้องประสบความสำเร็จมากๆให้ทีมงานทุกคนเลยเป็นกำลังใจให้
ใช่ไปเรื่อยๆให้ ให้ได้ไปแฟนมีตหลาย ๆ ประเทศเล
เอ
ย
จริง แล้วก็แบบคาดหวังกับผลงานในอนาคตมากๆเลยนะ
อ
หวังว่า จี เอ็ม จะแบบมีอะไรรองรับเด็กกลุ่มนี้เนาะ
เออ
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่
ต่อยอดได้แน่นอน
ขอเรื่องเดียวของ
เออ เป็นกลุ่มที่มีของอะ
ขอเรื่องเดียว
ขอ ขอเรื่องเดียว
รอลุ้นไปแล้วกันนะทุกคน
ซาวิน
หรือใครใครรู้อะไร
ใช่ เออมามาเมามาเมาได
อัปเดตก็มาบอกกันได้
้
คิดว่าน่าจะมาถูกทางหลายๆคนแหละ เพราะว่าน้องๆเองแบบ
อืมก็พอจะ เอ้ยพร้อมพร้อม
พร้อมที่จะไปเป็นศิลปินเขาก็เปิดค่ายรองรับกันอยู่
เออ
จี เอ็ม เอ็ม Records เอ
เออ
เขาชื่ออะไรไม่รู้ชื่อค่ายอะไรไม่รู้
อใช่ไหม เอามีใครเหรอ
มีค่ายมีค่ายมีค่ายเพิ่งเปิดตัวไปเปิดตัวสามศิลปิน
เออดีละดีละ
เดี๋ยวเด็กเราเด็กแก๊งนี้แหละ น่าจะเป็นศิลปินเบอร์ต่อๆไปที่เขาเล็งไว้
เออ
จริง
แน่นอนนะคะ ฝากด้วยนะทุกคน
ใช่
แล้วก็เราขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อย
เออ
เออ
ว่าอะไรคะพี่อ้อม
เล็กน้อย เล็กน้อย ใครที่ follow ทวิตช่องน่าจะรู้แล้วแหละ
ใช่
เออ WatchWhy Channel เนี่ยมีสาขาย่อย
เออ
เออ
เราเปิดธุรกิจใหม่นะคะทุกคนเรา
ธุรกิจเก่าที่ไม่ได้ใช้มานาน
ธุรกิจเก่าจริงๆเรามีร้านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องติ่งนี่แหละทุกคนแล้วเราก็
ใช่
เห็น เอส ยี่สิบสาม Ultra Samsung ตัวใหม่
เออ
ใช
ที่เขาเอาไป่ถ่ายกันในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราได้ไปจับจองเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
เราทำธุรกิจให้เช่านะคะทุกคนใครที่แบบกลัวไปจองร้านไหนไม่ทันหรือว่ากลัวเขาจะโกงเราไหมหรืออะไร
สอบถามกันมาก่อนเออ
มาเช่ากับพี่ได้รับประกันไม่โกงแน่แต่หนูก็ห้ามโกงพี่เช่น
เพราะว่า
เออ
กัน
เพราะถ้าหนูโกง พี่ทำคลิป
เจอแน่
มิ
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอก
ใช่ก็คือใครที่หาเช่า
โทรศั
อืม
ใช่ประชาสัมพันธ์นะจ๊ะเข้าไปดูในรายละเอียดของ
พท์
WatchWhy Channel ได้จริงๆรีอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่รีอยู่เรื่อยๆเลยจ้า
ใช่ชื่อร้าน Good Day Deal นะคะทุกคนฝากด้วยฝากด้วยนะจ๊ะ
ดิวดีๆมาให้คุณจ้ะ
เออเผื่อใครจะแบบ
ใช่ค่ะ
เออ
หาเช่าไปงานนี้ตอนนี้นะตอนนี้นะยังว่างแต่มาดูนะตอนนั้น
หลายๆงานก็มีให้ดูได้นะทุกคน
จะยังไงนะเอ
ทักเทิกกันมาได้ค่ะ
อ ใช่งานไหนเราว่างเราไปส่งเครื่องเองด้วยนะ
ใช่ค่ะ เอ
ใช่
คะ
อ
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้างานไหนไม่ว่างก็ไม่ต้องห่วงเรามีทีมคุณภาพที่พร้อมจะ
เออ
support ทุกคน
ใช่ทีมของพวกเราเองนะทุกคนไม่ไม่ได้แบบคนเป็นคนอื่นนะ
ใช่ ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะตัวใหม่ล่าสุดการันตีว่าเห็น
แตกแตก
เห็นแบบ
ซูมชัดเห็นชัดถ่ายชัดเจน
ซูมไปนู่นเลยนะคะทุกคนฝากด้วยฝากด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเนาะใครเป็นแฟนชอบเหมือนกันก็ฝากติดตามทุกคนน่าจะชินแล้วนะ
เอออานุภาพแรงกล้ามากนะคะ
recap มาก่อน react react ปล่อยเมื่อไหร่
ใช่
ก็ลงให้เมื่อนั้นนะจ๊ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย ขยำคอเสื้อก่อน